จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันพ่อแห่งชาติ พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีถวายพระพรชัยมงคล ถวายสัตย์ปฏิญาณตน เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี เป็นพลังของแผ่นดิน และในช่วงค่ำ พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ณ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บึงพรานชัย มีพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายพระพร มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบผ้าห่มพระราชทานช่วยเหลือราษฎร ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยหนาวโดยราษฎรที่ได้รับผ้าห่มกันหนาวในครั้งนี้ ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยต่อราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนทุกข์ยาก ให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป ร้อยเอ็ดมอบอาคารสงฆ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ที่คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด คณะกรรมการพัฒนาอาคารสงฆ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาระดมทุนก่อสร้างเพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วย เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด หก ชั้น และเพิ่มเติมชั้น เจ็ด เป็นห้องปฏิบัติธรรม วงเงินก่อสร้างกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านบาท มีห้อง วี ไอ พี บริการผู้ป่วยพิเศษ คาดว่าสามารถให้บริการผู้ป่วยได้ในเร็วๆนี้ ร้อยเอ็ดออกให้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน ณ บ้านโคกมอน ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีประชาชนเข้ารับบริการจำนวนมาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดโครงการคืนคลองให้น้ำไหล คืนความใสให้แม่น้ำทั่วประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ ลำห้วยเหนือ ตำบลดงลาน อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน และถวายในหลวง หลังจากนั้นเดินทางไปเปิดโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบึงกิว เฉลิมพระเกียรติตำบลธงธานีและตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมเปิดศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่าง การปล่อยพันธุ์ปลา เพื่อความสมบูรณ์และเป็นอาชีพของชุมชน ท่ามกลางประชาชนร่วมงานเนืองแน่น จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเทศกาลงานวันข้าวหอมมะลิโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้คำขวัญมหัศจรรย์วันข้าวหอมมะลิโลกจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ สิบห้า ณ กู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย ชมกระบวนแห่วิถีชีวิตเกษตรกรชาวทุ่งกุลา งานพาแลง กินข้าวทุ่งนุ่งผ้าไหม การแสดงแสงสีเสียง ชุดศิวาราตรี สู่วิถีผลิตข้าวหอมมะลิ หล่อเลี้ยงชาวไทย ส่งเสริมปีการท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ปีแห่งมนต์เสน่ห์จังหวัดร้อยเอ็ด Fascinating ร้อยเอ็ด พร้อมเปิดเจรจารับซื้อขายข้าวหอมมะลิ การสัมมนาทางวิชาการ แนวโน้มอนาคตข้าวหอมมะลิไทย ทั้งตลาดในและต่างประเทศ ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเปิดการแข่งขันกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันประวัติศาสตร์เมืองร้อยเอ็ด ในวันกีฬาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หน้าบึงพลาญชัยร้อยเอ็ด เพื่อรำลึกถึงคุณูปการด้านการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวม ยี่สิบสี่ ชนิดกีฬาพร้อมการแสดงพื้นบ้าน และเปิดเวทีรำวงย้อนยุค มนรักลูกทุ่ง ทุ่งกุลาคืนความสุขให้ชาวร้อยเอ็ด หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาในช่วงเช้า ร่วมกันทำบุญตักบาตร ได้รับความเป็นสิริมงคลทั่วหน้า มีประชาชนร่วมงานเนืองแน่น ร้อยเอ็ดจัดโครงการมหกรรมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ละครเวทีคนดีศรีร้อยเอ็ด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขานรับนโยบายรัฐบาล จัดประกวดละครเวที ละครเวทีคนดีศรีร้อยเอ็ด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมสร้างสรรค์การจัดกิจกรรม ในเชิงความคิด ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ คาดนำเยาวชนสู่สังคมดี และมีความสุขที่สุด ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แก่ผู้ต้องขัง ณ สถานกักขังกลางจังหวัดร้อยเอ็ด นำเครื่องอุปโภคบริโภค และอาหารกลางวันไปเลี้ยงผู้ต้องขัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา และยังแสดงออกถึงความจงรักภักดี ความพร้อมเพรียง ความรักสามัคคีในหมู่คณะด้วย แม่ทัพภาคที่สองตรวจเยี่ยมกำลังพลที่จังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด และศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงลำห้วยเหนือ รับฟังบรรยายสรุปและมอบนโยบาย ภารกิจของทหารที่ห้องประชุมจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด และเดินทางไปตรวจเยี่ยมกลุ่มเกษตรกร ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ ณ ลำห้วยเหนือ ภายในบริเวณค่ายประเสริฐสงคราม ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดรับมอบเงินและสิ่งของในงาน วันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดจวน รับมอบสิ่งของและเงินจากส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อนำเงินและสิ่งของไปใช้จ่ายในกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเปิดงานประเพณีปีใหม่และกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างความสุขให้ชาวร้อยเอ็ดในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม สิบ วัน บริเวณศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด และบริเวณข้างเคียง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในท้องถิ่นตามนโยบายของรัฐบาล หารายได้ไว้ใช้จ่ายในกิจการสาธารณประโยชน์ และการกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมจัดแข่งขันตำส้มตำลีลา ชูเคยต่างชาติแข่งขันตำข้าวในงาน สร้างความสนุกสนาน ทั้งผู้ตำและกองเชียร์ สร้างความสุขให้ชาวร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเปิดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา สามแยกโรงพยาบาลจุรีเวช และเปิดจุดบริการประชาชน รณรงค์หมวกกันน็อกเก่าแลกหมวกกันน็อกใหม่ เพิ่มความปลอดภัยผู้ขับขี่ ที่จุดบริการประชาชน หน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ จังหวัดร้อยเอ็ด มอบความสุขทั่วไทย สัญจรปีใหม่ ปลอดภัยทุกคน ผู้ว่าร้อยเอ็ดเปิดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนดีศรีร้อยเอ็ด ขานรับนโยบายรัฐบาลและคสช.โดยได้นำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาที่มีมาตรฐานมีความเหมาะสม ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติ ทั้งนี้ได้มอบเกียรติบัตรเยาวชน เพื่อให้กำลังใจและกล่าวย้ำไม่ให้หวนกลับไปใช้ยาเสพติดซ้ำอีก เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอจังหาร ให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนสี่หลังคาเรือน ที่บ้านแซงแหลม ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร ได้นำเงินและสิ่งของออกไปมอบให้กับผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น และการช่วยเหลืออื่นๆอีกจากอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร้อยเอ็ดจัดโครงการอาสาสมัครแรงงานร่วมใจประสานพัฒนาบ้านเกิด เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะอาด อำเภอโพชัย สนับสนุนให้อาสาสมัครแรงงานในพื้นที่อำเภอโพชัย จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่การขุดลอกวัชพืชห้วยปากปลาค้าว การขุดร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้าน ทุกคนต่างร่วมแรงร่วมใจทำความดี และเป็นการเสียสละเพื่อส่วนรวม รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปเดินทางมาจัดกิจกรรมโรดโชว์ส่งเสริมการขายในกลุ่มตลาดเป้าหมาย ที่ห้องพรานชัยแกรนด์บอลรูม โรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้ พร้อมจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยใหญ่ เชื่อมสัมพันธไมตรีสองจังหวัด โดยมีนายพรากรบุญประคอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำภาครัฐและเอกชนให้การต้อนรับ ร้อยเอ็ดเดินหน้าระดมความคิดเห็นชงแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ชูข้าวหอมมะลิสู่ตลาดโลก และชาวร้อยเอ็ดมีความสุขที่สุดในภาคอีสาน เปิดประเด็นด้วยวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำการผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดี พร้อมสู่ตลาดอาเซียนและตลาดโลก ยกระดับคุณภาพชีวิต เพื่อให้เป็นจังหวัดที่มีความสุขที่สุดในภาคอีสาน ร้อยเอ็ดส่งเสริมเกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงโคเนื้อ ให้มีความรู้ความเข้าใจระบบการตลาด เพื่อพัฒนาการวางแผนการผลิต การรวมกลุ่มเกษตรกร และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของเกษตรกร เพื่อการพัฒนาให้มีรายได้สูงขึ้น ไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อครัวเรือนต่อปี สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดน ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด รับบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการสนับสนุนสภากาชาดไทย ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา และสนับสนุนสภากาชาดไทย ในการจัดหาโลหิตให้กับผู้ป่วย ที่มีความจำเป็นต้องใช้เลือดในการรักษาพยาบาลทั่วประเทศ
ทีมไทยลงสนามมาไกลช่วงยาวเสาลิกโต้ศึกวัดใจใส่กันมาเต็มที่ตีกันมาเอาตัวนั้นสีดำยังลงด้วยว่าพี่น้องได้ใส่กันมาเต็มเต็มใส่กันมาเต็มเต็มใส่กันเต็ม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 สุดท้าย ตัวนี้เขา
อ้าวเริ่มแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านวิ่งกระสอบค่ะ ขอเชิญนะคะ
ยกที่สองนะครับ น้ำเงินต่อยซ้ายแดงต่อยขวา